สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Living Out Loud นะคะ วันนี้เราจะพาไปรีวิวโครงการ Supalai Parkville นิมิตใหม่วงแหวนค่ะ ซึ่งสำหรับตัวโครงการนี้นะคะ ก็อยู่ในทำเลศักยภาพเรียกได้ว่าอยู่ใกล้กับส่วนต่อขยายนะคะ ทางด่วนลำลูกกาจตุโชติค่ะ ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายในอนาคต เป็นโครงการในอนาคตนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังใกล้กับทางด่วนกาญจนาภิเษกอีกด้วย เดินทางเข้าเมืองได้สะดวกสบายมากๆ รวมถึงนะคะตัวโครงการค่ะยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานศึกษา โรงพยาบาลชั้นนำนะคะ community mall ต่างๆ รองรับทุกช่วงวัยอย่างแน่นอนนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมารีวิวแบบบ้านศุภจิตราค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอย 261 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ และยังมีในส่วนของพื้นที่ Family Area ที่ชั้น 2 อีกด้วยค่ะ ซึ่งตัวโครงการนะคะเขาก็จะมาพร้อมกับหลังคา Energy Saving Roof ค่ะ ซึ่งจะใช้ฝ้าชายคาไวนิลที่มีเกล็ดช่วยระบายอากาศระบายความร้อนได้ดี และที่สำคัญยังทนความชื้นจากฝนอีกด้วย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะเดินเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่จอดรถนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเลยค่ะว่าสำหรับพื้นที่จอดรถตรงนี้สามารถจอดรถได้ถึง 3 คันเลยนะคะ และสำหรับในส่วนของพื้นที่จอดรถนะคะ ยังรองรับ EV Charger ทุกหลังอีกด้วย ในส่วนของตัวพื้นนะคะสำหรับพื้นที่จอดรถแล้วก็มีตัวเทเลสด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะใช้กระเบื้องกันลื่นนะคะ ที่ช่วยกันความลื่นได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าด้านในจะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ มากันที่โซนแรกของหน้าบ้านนะคะ จุดแรกที่เราจะเจอค่ะ เป็น terrace ที่เขาจะเตรียมไว้ให้แบบนี้เลยนะคะ เอาไว้สำหรับนั่งใส่หรือว่าถอดรองเท้าก่อนเข้าและออกจากบ้านค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านกันบ้างดีกว่าว่าน่าสนใจขนาดไหนนะคะ มาถึงปุ๊บนะคะ จะเจอนี่เลยสำหรับประตู UPVC นะคะ ที่เรียกได้ว่าทนต่อสภาพอากาศนะคะ และป้องกันเสียงได้ดีมากๆ พร้อมกับกระจกประหยัดพลังงานเบอร์ 5 ค่ะ ที่เรียกได้ว่าช่วยกรองความร้อนได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้แสงเนี่ยเข้าบ้านได้อย่างทั่วถึง ช่วยให้บ้านเนี่ยโปร่งโล่งสบายด้วย จะโปร่งและโล่งสบายขนาดไหนไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ เข้ามากันแล้วนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอค่ะ ก็เป็นโซนของ living area นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆนะคะ ด้านหลังโซฟาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ค่ะ ที่เป็นกระจกประหยัดพลังงานเบอร์ 5 เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะช่วยให้บ้านของเราโปร่งโล่งสบาย แล้วก็กรองความร้อนได้ดีมากๆ รวมถึงนะคะสำหรับตัวบ้านเนี่ยต้องเรียกได้ว่าความสูงของเพดานเขานะคะ มาพร้อมกับเพดานที่สูงโปร่งโล่งสบายมากๆ และตรงนี้นะคะจะเป็นระยะสายตาที่เราสามารถนั่งดูทีวีได้แบบชิลๆเป็นขนาดพอเหมาะพอดีค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ 60x60 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ด้านในกันบ้างดีกว่า แอบเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าด้านในคืออะไร แต่จะพาไปดูใกล้ๆไปกันเลยค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็มาพร้อมกับพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆนะคะ สามารถวางโต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็เก้าอี้ได้แบบ 6-8 ที่นั่งเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตรงมุมของการทานอาหารตรงนี้นะคะ จะให้คุณได้สัมผัสกับพื้นที่สีเขียวด้านนี้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ให้คุณได้ทานอาหารไปสัมผัสกับธรรมชาติไปกับพื้นที่สีเขียวด้านนอกค่ะ นี่เลยค่ะ ซึ่งเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับพื้นที่โซนสีเขียวด้านนอกตรงนี้ค่ะ จะบอกว่ามีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถต่อเติมนะคะทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นของครอบครัวได้เลยค่ะ ใครที่แบบว่ามีน้องหมาน้องแมวสามารถเอาน้องหมาน้องแมวมาวิ่งเล่นได้เลย เพราะว่าพื้นที่กว้างมากๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาจัดสวนต่างๆนะคะ ได้แบบว่าลงตัวมากๆ ให้เรามีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่รายรอบบ้านขนาดนี้นะคะ ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ กลับเข้ามากันที่โซนด้านในบ้านกันต่อค่ะ ซึ่งสำหรับนะคะห้องแรกที่จะพาไปดูนะคะ เป็นห้องที่อยู่ติดกับพื้นที่ของ Dining Area ก็คือพื้นที่ของห้องครัวนั่นเองค่ะ ห้องครัวของเรานะคะมาพร้อมกับพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆ จะเห็นได้เลยค่ะว่ากว้างขวางมากๆ สามารถตกแต่งนะคะ เพิ่มเติมแบบ iChef ได้อย่างสะดวกสบายนะคะ จะ built in แบบไหนตามใจคุณได้เลยค่ะ รวมถึงนะคะนี่เลยนะคะสำหรับพื้นที่ของห้องครัวค่ะ เขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้ที่เรานะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยนี่นะคะ เปิดปิดได้เลยนะคะ รองรับในเรื่องของการทำอาหาร แล้วอยากจะเสิร์ฟอยากจะส่งต่อให้กับคนที่อยู่พื้นที่ของ Dining Area ก็สามารถเสิร์ฟและส่งต่อได้อย่างสะดวกสบายค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับข้อดีของครัวแบบปิดบีจะบอกเลยว่าช่วยป้องกันกลิ่นได้ดีมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ครัวขนาดใหญ่แบบนี้จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่ให้เราได้วางของต่างๆ อย่างเหลือเฟือ เห็นไหมคะว่าสามารถวางตู้เย็นแบบไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ซึ่งก็นี่เลยนะคะเครื่องซักผ้าก็จะอยู่มุมนี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่บอกว่าไม่อยากให้เครื่องซักผ้ามาอยู่ในครัว อยากให้ครัวเนี่ยเป็นพื้นที่โซนของครัวจริงๆ เราสามารถนำเครื่องซักผ้าออกไปวางไว้ในโซนของซักล้างได้อีกด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนซักล้างแบบนี้นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่ากว้างขวางแล้วก็ใหญ่มากๆนะคะ นี่สามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลยนะคะ เขาจะมีมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมของการซักล้างที่อยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ จะมีโซนฝั่งทางด้านนี้อีกนะคะ ซึ่งเอาไว้แบบว่าวางเครื่องซักผ้าขนาดไซส์ใหญ่ ๆ ได้สบาย แล้วยังเหลือพื้นที่เหลืออีกด้วยนะคะ นี่เลยสำหรับโซนซักล้าง แล้วก็ปูกระเบื้องให้แบบที่บีบอกเลยค่ะ ว่าเขาปูให้เสร็จสรรพทางโครงการจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยค่ะ ออกจากโซนของห้องครัวมานะคะ มาที่ห้องข้างๆกันตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะคะ ที่จะบอกเลยว่าเข้ามาด้านในปุ๊บเนี่ยนอกจากจะพบกับความโปร่งโล่งสบายแล้วค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาจะปูพื้นด้วย SPC ค่ะ จะให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ กันน้ำกันปลวกได้ดีมากๆ ที่สำคัญรองรับผู้สูงอายุอีกด้วย เพราะว่าพื้นนี้สามารถกันกระแทกได้ดีมากๆค่ะ ไม่ว่าเราจะ built in นะคะในส่วนของชั้นต่างๆนะคะ เป็นชั้นวางโชว์แบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีมุมให้เราสามารถนั่งเป็นมุมแต่งตัวได้ด้วย สาวๆ คนไหนที่อยากมีมุมของ walk-in closet เล็กๆ แบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ด้านหลังตรงนี้ built in เป็นตู้ใส่เสื้อผ้าได้เลยค่ะ และยังไม่พอนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ ที่สำคัญยังเหลือพื้นที่ด้วยนะคะ ให้คุณสามารถวางโต๊ะทำงาน หรือว่าทำเป็นมุมเล็กๆ เอาไว้นั่งทำงานนั่งเล่นได้เลยค่ะ ออกจากห้องนอนชั้นล่างนะคะ เราไปกันที่พื้นที่ของห้องน้ำบ้างดีกว่าค่ะสำหรับห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับห้องพื้นที่ขนาดที่แบบใหญ่และกว้างขวางมากๆนะคะ พร้อมด้วย shower box ค่ะ ที่แยกพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งออกจากกันนะคะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำนะคะ จะเป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ด้านในนะคะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของห้องน้ำชั้นล่างเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการ built-in นะคะ พื้นที่สำหรับนั่งอาบน้ำให้อีกด้วย บ้านไหนนะคะที่มีผู้สูงอายุค่ะ ไม่ต้องกลัวปัญหาในเรื่องของการลื่นล้มเลย นอกจากเขาจะมีกระเบื้องที่กันลื่นแล้วที่ปูในห้องน้ำให้แล้ว เขายังมีพื้นที่สำหรับนั่งอาบน้ำให้กับผู้สูงอายุอีกด้วย ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ มากันที่อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ อยู่ติดกันกับโซนของห้องน้ำค่ะสำหรับโซนของห้องเก็บของนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับโซนของห้องเก็บของเนี่ยเดิมแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ทึบเลยนะคะ แต่ว่าทางโครงการค่ะเขาได้มีการต่อเติมนะคะให้เป็นกระจกใสแบบนี้ แล้วก็เนรมิตให้เป็นห้องสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่มีสัตว์เลี้ยง สามารถเนรมิตห้องนี้ให้เป็นห้องเก็บรองเท้าของสาวๆก็ได้นะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังตรงนี้ประตูที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นประตูที่ให้คุณเนี่ยสามารถเชื่อมออกไปยังพื้นที่จอดรถได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเชื่อมต่อได้แบบไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับประตูที่ให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่จอดรถได้แบบสะดวกสบายค่ะ เหมาะมากๆ เวลาใครที่แบบซื้อของมาเยอะๆนะคะ ไม่ต้องเดินผ่านพื้นที่โซนของ living area นะคะ สามารถเข้าประตูนี้แล้วก็เดินตรงไปยังห้องครัวของเราได้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาเดินชมในส่วนของพื้นที่ด้านล่างกันแบบครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนกันบ้างดีกว่าว่ากว้างขวางขนาดไหนนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะสำหรับการเดินขึ้นด้านบนแน่นอนค่ะว่าก็ต้องขึ้นผ่านบันไดใช่ไหมคะ ซึ่งบันไดตรงนี้นะคะก็จะเป็นบันไดที่เป็นคอนกรีตเสริมด้วยเหล็กนะคะ ที่สำคัญค่ะขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอกับช่องรับแสงขนาดใหญ่นะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถเดินขึ้นลงบันไดในช่วงเวลากลางวันได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และนอกจากนี้จะเห็นได้ว่าเขามีความสูงของเพดานที่สูงมากๆ สามารถวาง chandelier แบบว่ากว้างๆ ระยะระยะใหญ่ ๆ ได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ เดินขึ้นมานะคะก็จะเจอพื้นที่ของ Family Area ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถตกแต่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งห้องนอน หรือว่าจะทำเป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าห้องนี้เนี่ยมีขนาดกว้างขวางมากๆนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะอยู่บริเวณโซนของบันไดค่ะสำหรับพื้นที่ชั้น 2 ด้านบนทั้งหมดนะคะ จะปูด้วยลามิเนตนะคะ รวมถึงค่ะยังใช้ในส่วนของฉนวนกันความร้อนฉลากเขียว เป็นฉนวนกันความร้อนนะคะ บริเวณฝ้าค่ะ นอกจากจะกันความร้อนได้ดีแล้ว ยังปลอดภัยต่อสารก่อมะเร็งอีกด้วยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับทุกคนในครอบครัวจริงๆค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เรารับชมนะคะในส่วนของพื้นที่ living area กันไปแล้วค่ะ มาอีกหนึ่งโซนนะคะสำหรับห้อง master bedroom นั่นเองนะคะ จะบอกว่านอกจากห้องนี้จะกว้างขวางแล้วนะคะ เราสามารถวางในส่วนต่างๆนะคะ built in ส่วนต่างๆ ได้อย่างลงตัวทุกฟังก์ชันเลยค่ะ พื้นที่ขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ มีโซนของระเบียงด้วย ซึ่งเป็นระเบียงขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่โซนของระเบียงกันดีกว่าว่าเขาจะกว้างขวางขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะนี่ค่ะก่อนที่เราจะออกไปโซนของระเบียงกันนะคะ เราก็จะเจอกับประตูบานใหญ่แบบนี้ ซึ่งเป็น UPVC ค่ะ ช่วยป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีมากๆ มาพร้อมกับกระจกประหยัดพลังงานเบอร์ 5 ที่บอกเลยว่าช่วยในเรื่องของการป้องกันความร้อนแล้วเนี่ยยังช่วยให้แสงนะคะ เข้าสอดส่องถึงห้องนอนได้อย่างดีนะคะ ให้ห้องของเราดูโปร่งและก็โล่งยิ่งขึ้นค่ะมากันที่พื้นที่ด้านนอกนะคะของห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียงขนาดใหญ่รูปตัว L นะคะ ที่บอกเลยว่าตรงนี้เราสามารถตกแต่งนะคะ เอาไว้เป็นพื้นที่นั่งเล่นได้อีกหนึ่งโซนนะคะ สามารถเดินมารับชมวิวนะคะ ชมธรรมชาติต่างๆในยามเช้าได้อย่างสะดวกสบายมากๆค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ พื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกเลยว่าเป็นพื้นที่รูปตัว L นะคะ เรายังมีพื้นที่เหลือๆขนาดใหญ่ค่ะ ให้คุณสามารถวางเป็นโต๊ะกาแฟไว้นั่งจิบกาแฟนะยามเช้า นั่งชมวิวต่างๆ ได้แบบสะดวกสบายมากๆ เห็นไหมคะว่าเนี่ยพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะของห้อง Master Bedroom ค่ะ พื้นที่แรกที่เราจะเจอนะคะ ก็เป็นพื้นที่โซนของ Relaxation Area ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราสามารถตกแต่งนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับนั่งอ่านหนังสือ นั่งจิบกาแฟ นั่งเล่นได้แบบสบายๆค่ะ ในส่วนของเตียงนะคะ เราสามารถวางเตียงแบบว่า King Size ขนาดใหญ่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ก็จะเป็นขนาด 6 ฟุตแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่กว้างขวางอีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งด้านข้างยังมีพื้นที่ค่ะ ให้เราสามารถทำเป็นมุมในส่วนของ Workstation ได้อีกด้วยนะคะ ก็จะนั่งทำงานสบายๆที่มุมนี้นะคะ มีพื้นที่ของที่นอนอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีพื้นที่หน้าต่างตรงนี้ค่ะ เรียกได้ว่าสามารถรับแสงได้อย่างสะดวกสบายทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายมากๆค่ะเอาละค่ะ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งโซนพื้นที่ที่อยู่ในห้องของ Master Bedroom บอกเลยค่ะว่าห้องเขากว้างขวางจริงๆนะคะ กระเถิบมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นพื้นที่โซนบริเวณหน้าห้องน้ำนะคะ ที่เราสามารถ ตกแต่งเป็น walk-in closet ได้นะคะ สามารถแยกแบบชายหญิงได้เลยนะ 2 ฝั่งแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ของโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ ให้เราสามารถนั่งแต่งตัวได้แบบสบายๆเลยนะคะ ถูกใจสำหรับสาวๆ อย่างแน่นอนค่ะโซนนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกันนะคะสำหรับโซนของพื้นที่ walk-in closet ค่ะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนั่นเองนะคะ เข้ามาด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ที่บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้อย่างชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับกระจก tempered glass ตรงนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นกระจกคุณภาพดีค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการกันความชื้นกันน้ำต่างๆ กระเด็นออกมาด้วยนะคะ ด้านในตรงนี้จะเป็นโซนเปียกที่มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ถูกใจสาวๆแน่นอน ใครที่อยากจะมานอนอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอยู่ในบ้านแบบสบายๆแบบนี้สามารถทำได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าพื้นที่นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สาวๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบกันค่ะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ ถัดจาก Master Bedroom จะเป็นห้องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย มากันที่ห้องนอนห้องที่ 2 ของชั้นบนนั่นเองนะคะ จะบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวพร้อมกับ shower box นะคะ เป็นกระจก tempered glass เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญค่ะนี่เลย แอบดูพื้นที่ของเขาเป็นไงบ้างคะ พื้นที่กว้างใหญ่มากๆ สามารถที่จะ built in ตู้เสื้อผ้าได้นะคะ built in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งชั้นวางทีวีต่างๆ ได้แบบตอบโจทย์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับห้องนี้ความพิเศษก็คือ เขาจะมีประตูค่ะ ที่ให้คุณเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังระเบียงรูปตัว L ที่เมื่อสักครู่เราพาไปชมกันได้อีกด้วยนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ สามารถเชื่อมต่อออกมาเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนระเบียงรูปตัว L ที่เมื่อสักครู่เราพามาดูนั่นเองค่ะ โซนนี้อย่างที่บอกค่ะว่าจะทำเป็นมุมนั่งจิบกาแฟนะคะ หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถเชื่อมต่อ connect กันได้เลยค่ะ ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะสำหรับบริเวณชั้น 2 ของบ้านเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ ยังเหลืออีก 1 ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูกันว่าอีก 1 ห้องนอนเนี่ยเขามีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้างพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ซึ่งสำหรับห้องนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่ 3 นะคะ จะเป็นห้องนอนที่อยู่พื้นที่บริเวณโซนหลังบ้านค่ะ แน่นอนค่ะว่าเข้ามาพร้อมกับห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ พร้อมกับพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เราสามารถ built-in ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบายนี่ อย่างเช่นบ้านตัวอย่างนี้เขาก็จะมีการ built-in นะคะ เป็นพื้นที่นั่งอ่านหนังสือนะคะ พื้นที่วางของต่างๆ วางเตียงได้แบบสบายๆแบบนี้ค่ะ และที่สำคัญพื้นที่ปลายเตียงตรงนี้ยังเหลือพื้นที่ให้เราสามารถ built-in เป็นชั้นวางทีวีก็ได้ หรือว่าจะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ ตอบโจทย์สะดวกสบายมากๆ และก็กว้างขวางมากๆค่ะ และนี่ก็คือแบบบ้านศุภจิตราค่ะ ของโครงการ Supalai Parkville นิมิตใหม่วงแหวนนั่นเองนะคะ เรียกได้เลยว่าแบบบ้านแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกช่วงวัยค่ะ ใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆ หรือวางแผนจะขยายครอบครัวนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ภายในโครงการเนี่ยเขายังมีในส่วนของระบบ Home Automation และระบบ Security ที่ปลอดภัยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Magnetic Sensor นะคะ Camera Security ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Smart Station Smart Switch และ Google Nest Mini อีกด้วย ระบบความปลอดภัยดีเลิศค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับโครงการของ Supalai Parkville นิมิตใหม่วงแหวนค่ะ นอกจากเขาจะมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์แล้วนะคะ ในส่วนของส่วนกลางค่ะยังมาครบครันมากๆนะคะ ส่วนกลางค่ะมาพร้อมกับพื้นที่คลับเฮาส์ที่มีพื้นที่ของ Co-living Space Fitness สระว่ายน้ำสวนสาธารณะ และระบบรักษาความปลอดภัย CCTV ค่ะ รวมถึงนะคะยังเข้าออกโครงการด้วยระบบ Visitor Management System อ่านป้ายทะเบียนเข้าออกอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะสำหรับโครงการของ Supalai Parkville นิมิตใหม่วงแหวนค่ะ มาพร้อมกับราคาที่เริ่มต้น 7.99 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการของ Living Out Loud ของเราค่ะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหน จะพาไปดูโครงการอะไร ใครที่อยากรู้ก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะ แต่วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ